สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืน พุธพระราหู ทิฏฐิถะ พระเวราชา ปิยาจะคระตุเม เยสารติ นิรันตรัง สัพพะสุขาวหา ให้ภาวนา น้อมบูชาสักการะพระศิวลี ให้ครบสิบเจ็ดจบหรือหนึ่งจบ พร้อมทั้งเครื่องสักการะ ด้วยสับปะรด ฟักทอง พร้อมทั้งมะพร้าวอ่อนหนึ่งผล น้อมบูชาสักการะเพื่อเป็นโชคลาภ รวมถึงบูชาด้วยน้ำผึ้งหนึ่งถ้วยตะไล ให้เสริมสิริมงคลในชื่อลายเซ็นของท่าน พร้อมกิจการทั้งหลาย รวยเงิน ลาภล้น พ้นภัยผ่านเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทิฏฐิถะพระเวราชาปิยาจะคะระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหา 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 หิตติถะพระเวราชาปิยาจะคะระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหา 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 หิตติถะพระเวราชาปิยาจะคะระตุเมเยสารตินิรันตรังสัพพะสุขาวหา